ผมนะครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่
ท่านนายกอบต
นะครับเดินทางมาด้วยนะครับวันนี้คณะ
นะคะท่านกำนัน นะคะท่านปลัด
อุ่นหนาฝาคั่งครับของท่านเชิญข้างในครับ
จริงๆนะคะ
ทีมใหญ่มากครับครับ ตอนนี้ ตั้งใจมาที่จะมาทำกิจกรรมนี้โดยเฉพาะนะครับ วันนี้เราเราก็จะได้พบกันในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยท่าน
จังหวัดสงขลา และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักค่ะ โรงเรียนทับช้างวิทยาคม
และกระผมนายนภดล นวลนภดล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน
แม่ทัพอวยพรชัย คิดสิ่งใดให้สมดังว่า คิดสิ่งใดให้สมดังว่า
นะ อ่า คือวันนี้ท่านแม่ทัพมาเนี่ยเราต้องเรียกแม่ไม้ครับถ้าว่าแม่ทัพ
แบบพี่น้องไทยพุทธมุสลิม ฉันหลงรักเลใน นา ลุ่มน้ำเลสาบสงขลา
ทุกๆท่านนะครับ
นี่คือภาพการแสดงนะคะ นกๆของเราค่ะ ที่ถ่ายทอดออกมานะคะ
รัก ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ แม่ทัพภาคที่สี่ที่ กลุ่มเกษตรกร ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายชัยเดชปาละวงศ์นับถือศาสนาอิสลามร้อยละยี่สิบเก้าและศาสนาอื่นๆร้อยละหนึ่ง คลองนาทวีเป็นคลองที่หล่อเลี้ยงพื้นที่ในอำเภอนาทวี ทางทิศใต้ก็เช่นตำบล นาทวี ตำบลนาหมอศรีตำบลฉางก็จะประกอบอาชีพตลอดถึงสภาพทางสังคม ทำให้คนหนุ่มสาวก็มีการเปลี่ยนอาชีพอาชีพต่างๆก็ทำให้มีการละทิ้ง อาชีพการทำนาขอคุณภาพทางโภชนาการและเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย จึงได้ริเริ่มโครงการพลิกนาร้างเป็นนารัก
สลาม ท่าน พลเอกมณีจันทิพย์ ผู้แทนพิเศษรัฐบาลท่าน ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาผู้เข้าร่วมกิจกรรม ที่เคารพรักทุกเมื่อปีปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงผมอยู่ใน บ้านเก่าที่
ถึงตอนเดียวไปดำหน้าพอล้วงหมอกไม้เลยว่าพี่น้องที่เคยดำนั่นก็ เคยดำหน้านะ
ให้กำลังใจเราอยู่กันแบบมีความสุขมีความมั่นใจ เราพ้นจากการเป็น
แยกไปแล้ว ณวันนี้อำเภอนาตาปี
ที่จุดรับประทานอาหารค่ะ เดี๋ยวภาคบ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แถวงามแถวงาม
สพร ยิ้มรักค่ะ
ก็ดูจาก
นี่ค่ะเป็นวันเริ่มต้นนะคะอีกสี่เดือนค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเดือนแห่งความรักวันที่สิบ
อิจฉาเลยเหรอ จนแล้วจนแล้วกันไม่พอจนแล้วได้
ทั้งหมดทั้งปีครับกำลังเยียดรายใจนะ เราก็แม่ทัพวันนี้แกจดยอมรับได้รถธรรมนีให้รู้